สำหรับใครที่กำลังมองหาพระคาถาสั้นๆ เพื่อที่จะเอาไว้ภาวนา มีพุทธคุณแรง มีพุทธคุณหลายด้าน เพื่อเอาไว้ภาวนา เข้าใจง่าย และจำง่าย กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ Thi Channel ได้นำเสนอพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และจำง่าย เข้าใจง่าย สั้นๆ แต่พุทธคุณแรง เป็นหนึ่งคาถาสั้นๆ ของพระเถราจารย์แห่งเมืองสรรบุรี เทพเจ้าของชาวบ้าน จังหวัดชัยนาท หลวงปู่กวย ชุตินธโร บทนี้เข้าใจว่า เป็นหัวใจย่อของมนต์จินดามณี ตามสูตรของหลวงพ่อกวย ที่ท่านเชื่อกันว่า ถ้าผู้ใดได้ภาวนาคาถานี้ทุกเช้าค่ำหรือหากแม้นว่า ภาวนาถือเป็นพระกรรมฐานด้วยสมาธิทำให้เกิดโชคลาภเป็นโคกสมบัติทำมาค้าคล่อง ซื้อง่ายขายดี มีโชคลาภตามปรารถนา หรือเป็นคาถาแก้ศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากความห่วงลูกศิษย์ของหลวงปู่ เมื่อหากท่านจากไปแล้ว แล้วลูกศิษย์จะขาดที่พึ่ง ท่านจึงให้คาถานี้ให้กับผู้ใดที่นับถือจริง ทำจริง ผู้นั้นย่อมเห็นผลจริง และอย่าลืมนึกถึงหลวงปู่ อย่าลืมนึกถึงหลวงปู่กวย ชุตินธโร เจ้าของพระคาถานี้ด้วย จะมีความสุขสมปรารถนาดังคำสอนของหลวงปู่ ขอให้ลูกศิษย์ทั้งหลาย จงอย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขา บทคาถา ว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะสิวังพรหมามะอะอุ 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 นะสิวังพรหมามะอะอุ